ครับสวัสดีครับอาม่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อาม่าเอ่อด้วยความที่ อ่าจะ สังคมเยอะเนาะคนเยอะ
ค่ะ
ก็กลัวเพื่อนๆเดี๋ยวเข้ามาทักอะไรเงี้ยเนาะก็เลยเออเอาเป็นแบบว่าเหมือนทำเป็นนิรนามแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็จะแชร์ความรู้สึกนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้รักษามาเนี่ยอาการพอคุมได้ไหมถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาเนี่ยต่างกันยังไงบ้าง
ก็ได้เยอะค่ะดีดีขึ้นกว่าอดีตที่ผ่านมาเยอะมากแล้ว ถ้าถ้าหากว่าปฏิบัติตัวแบบ อย่า อย่าไปทานอาหารที่มัน ไม่ถูกกับตัวเองอ่ะมันก็จะไม่เป็นอะไรแล้วอ่ะ
ตอนนี้คือเที่ยวต่างประเทศแล้วเนาะ
โอ้ก่อนหน้านั้นไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ออกจากบ้านก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าไม่มีแขนอะไรก็ไม่ได้
ทั้งตัวเลย
ปิดหมดค่ะทั้งกางเกงทั้งเสื้อนี่แขนยาวขายาวตลอด
ทั้งตัว อืมตอนนี้แขนสวยเลยเนาะ
ตอนนี้เกลี้ยงหมดละแขนไม่เป็นไรเลยค่ะ
เกลี้ยงหมดแล้วอ่าเที่ยวต่างประเทศได้
หายหมดละ ได้ค่ะ
กินอะไรได้บ้าง
ทานทุกอย่างเลย
กินได้ทุกอย่างแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อ มีความสุขแล้วเนาะหัวเราะตลอด
ค่ะ
แล้วมีอะไร
ทุกมานาน
ทุกข์มานาน
ทุกมาตั้งเจ็ดแปดปีอ่ะ
โดนยาหลายโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ โหหลายแห่งมากเลยไม่ต้องเอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ
อืมอืมหลายโรงพยาบาล
ไปที่ไหนเขาก็ให้แต่สเตียรอยด์มาทีแรกก็ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นผลร้ายก็ ใช้ไปตลอดรักษายังไงมันก็ไม่หายยิ่งใช้ก็ยิ่งลามเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ อ่า อ่า
จนสุดท้ายมาพอดีมาดูใน ใน อินเทอร์เน็ตก็มาเจอคุณหมอนี่นะคะ
อินเทอร์เน็ต อ๋อ
ก็เลยมาที่นี่โอ้โชคดีเลย
อ๋อ ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนในกลุ่มอีกหลายร้อยคน
ถ้าไม่เจอคุณหมอนี่ยังไม่รู้จะเป็นยังไง ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ โอ้เยอะมากเพื่อนเพื่อนที่มาด้วยกันนี่เขาหายไปเยอะแล้วนะเขาเขาปฏิบัติตัวดีกว่าเรา
อ่า
<laughs> หายกันไปเยอะละ
คุยกันในกลุ่มเนาะ
ค่ะคุยกันในกลุ่มตลอดค่ะ
หายดี happy เลย
ค่ะ
ก็อาม่านี่โชคดีมากแฟนน่ารัก คอยดูแลตลอดเนาะ
<laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
อ่าจะหนักจะเห่ออาการยังไงแกจะคอยรักคอยดู
ก็ ค่ะคอยดูแลค่ะ
แฟนน่ารักมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังหรือที่ก็ยัง ไม่รู้หนทางออกไหมจะทำยังไงดี
อืมก็ต้องมาพบคุณหมอนะคะ ก็อดทนสู้ๆเดี๋ยวก็หายค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ